วันนี้ป้าทุนดีมาร้านกาแฟนะ ใกล้บ้านอ่ะ แค่จมูกกับปากเองอ่ะ แต่ขับรถผ่านไม่เคยเห็นร้านนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นเพชรนะ ที่ฝังอยู่ในซอยบ้านป้าเนี่ย ข้างๆบ้านป้าเนี่ย แต่วันนี้ลูกศิษย์ค่ะ ลูกศิษย์นัดมาเจอทานกาแฟกันที่ร้านนี้ ลูกศิษย์บอกพิกัด
แม่ของให้กินยาเม็ดแคปซูลเล็กๆอะ หายเลย
แต่งร้านได้น่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้บรรยากาศแบบคริสต์มาส
ยาดีมาก
แต่แต่แต่ถามว่า มันก็มีส่วนไหมที่ทำให้ไออ่ะมันมี
หนูไปเรียนกระดองเบอร์มาเหรอ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหม
ผมฝึกเองครับ
เหรอ อย่างนั้นถ้าฝึกเองเขาเรียกว่าสถาบันเบอร์เบอร์
ใช่
แล้วเบเกอรี่ล่ะ
ฝึกเองหมดเลยครับ
เหมือนป้าเลยอ่ะ ป้าทำแบบ
ก็ดู
ผิด
YouTube แล้วก็มีเรียนออนไลน์ครับลงเรียนออนไลน์แล้วก็สุดสุดท้ายมาฝึกเองครับ
เรียนออนไลน์โอเคไหม
เรียนออนไลน์ก็ซื้อคอร์สเดี๋ยวนี้มีคอร์สออนไลน์แต่สุดท้ายต้อง
แล้วเขาเขาเขาสอนเรารับเขาได้ไหมอ่ะ
ก็ อยู่ที่เราจะเข้าใจหรือเปล่าเราต้องมีพื้นฐานมาก่อน
แล้วน้องเคยทำธุรกิจนี้มาก่อนเหรอ
ไม่เคยครับที่บ้านผมเป็นโรงงานเบเกอรี่ครับ
อยู่ตรงไหนลูก
อยู่หนองโพครับ ตั้งแต่ผมเกิดเลย
เป็นโรงงานเบเกอรี่
ใช่แต่ว่าชื่ออาสำราญเบเกอรี่นี่แหละครับ
ชื่ออะไร สำราญนี่เป็นชื่อป้า
ชื่อพ่อใช่ <laughs> ชื่อคุณพ่อ
ดีจัง ป้าดีใจนะ เพราะป้าขับรถผ่านทางนั้นนะแทบทุกวันน่ะ
อ๋อฮะแต่แต่เป็นจะเป็นขนมคนละเกตครับเป็นห้า
เข้าใจป้าเข้าใจ
ห้าบาทสิบบาท
ป้าคุยกับเจ้าของร้านนะคะ ก็ได้ความว่าน้องเขามีพื้นฐานครอบครัวนะคะ ทำเบเกอรี่มาก่อนนะคะ แล้วก็มาต่อยอดด้วยความใฝ่รู้ใฝ่เรียนน่ะ ขนมปังร้านน้องเขาเนี่ยเป็นที่เลื่องลือค่ะ อร่อย ทำไมป้าถึงรู้ก็ลูกศิษย์นะคะ บอกว่า เขาทานทุกวันเลยอ่ะ แล้วก็มานั่งร้านเนี้ยทุกวันน่ะ ขนมปังอร่อย กาแฟอร่อย เครื่องดื่มอร่อยทุกอย่างนะ ซึ่งป้าต้องเชื่อลูกศิษย์อะนะคะ แล้วดูลีลา ดูความชำนิชำนาญในการชงอ่ะ ป้าคิดว่าเขาต้องแน่จริงค่ะ ไม่งั้นเขาอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้อ่ะ เอ่อ ซอยตรงนี้ ถนนค่อนข้างจะบีซี่นะ ป้าก็จึงไม่ได้มองซ้ายมองขวาค่ะ มองตรงอย่างเดียวเลย ป้าทุนดีลองแล้วค่ะ เครื่องดื่มที่นี่อร่อยทั้งร้อนและเย็นนะคะ มาเลือกดูได้เลยค่ะ มีหลายเมนูที่ชื่นชอบนะคะ พร้อมทั้งมีเบเกอรี่ ส่วนใหญ่จะเป็นขนมปังนะ
ขนมปังค่ะ
เป็นความถนัดของที่นี่นะคะ มาลองลิ้มชิมรสดูค่ะ ขนมปังมีหลากหลายมากเลยอ่ะ ป้าชิมไปแล้วสองสามอย่างนะ คะแนนสิบเนี่ยป้าให้สิบเอ็ด มาลองเลยนะคะ มีขนมปังฝรั่งเศส แล้วก็มีกลุ่มบาเก็ต มีขนมปังหลากหลายนะคะ แล้วก็มีคุกกี้ หลายอย่าง มีคุกกี้ข้าวโอ๊ตด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จ้ะ แล้วนี่อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นปังกรอบคาราเมลค่ะ
ปังกรอบคาราเมลนะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นคุกกี้เนยสด
เอ่อ ขนมหน้าตาเด็กๆกันนะ อร่อยทั้ง เอ่อ คนสูงวัยแล้วก็ เอ่อ วัยรุ่นนะคะ ลองมาชิมนะ ไม่ผิดหวังค่ะ อ่ะ ลองฟังเสียงเจ้าของร้านดูหน่อย น้องจะแนะนำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
น้องหง น่ารักมากเลยอ่ะ
ก็ที่ที่ขายดีตอนนี้ก็จะเป็นขนมปังจากยีสต์ธรรมชาติค่ะก็เชิญชวนให้มาลองชิมกันดีต่อสุขภาพใช้เนยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บางตัวก็ไม่ใส่เนยนมแล้วก็ไข่เลย
จ้ะ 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 บอกพิกัดร้านค่ะ
พิกัดร้านอยู่ซอยแม้นรำลึกหนึ่งค่ะค่ะเข้ามาก็หาที่จอดได้เลยอยู่ฝั่งขวามือ
บอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าเก้าค่ะสามเก้าสองสามสองแปดสอง
มีวันไหนปิดไหมคะ
ปิดทุกวันจันทร์ค่ะเปิดห้าโมงอ่ะเปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
จ้ะ ป้าหวังว่า เอ่อ นอกจากจะมาชิมขนมปังอร่อยแล้วนะ ยังมาดูเจ้าของร้านทั้งน่ารักทั้งหล่อด้วยนะคะ มานะคะ ป้าเชิญชวน แล้วก็การันตีความอร่อยค่ะ ป้าติดใจการออกแบบร้านนะคะ แล้วก็มีหนังสือให้อ่าน ส่วนใหญ่จะเน้นไป สำหรับผู้ที่ชื่นชอบทำเบเกอรี่นะคะ เอ่อ คนที่จะเริ่มหัดทำอ่ะ ยังไม่ต้องไปซื้อหนังสือหรอกค่ะ ไปอุดหนุนไปลองชิมกาแฟกับขนมปังร้านนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือที่เขาเลือกสรรมาแล้วอะค่ะ ว่าเป็นหนังสือที่มีคุณภาพอะ เอ่อ ป้าว่าเขาจัดร้านได้น่ารักอะนะ บรรยากาศเป็นกันเองกันเองค่ะ จะพูดคุยอะไรน้องเขาก็รับได้ทุกอย่างนะ เอ่อ ป้าเนี่ยเป็นคนสูงวัยที่เสียงดังเสียงดังอะ น้องเขาก็ รับได้อะ พูดคุยสนุกอะ ป้าคิดว่าเดี๋ยวป้าก็ต้องไปอีกอะ มันเหมือนกับอยู่ปากซอยบ้านป้าเนี่ย แต่คำนี้วลีนี้ กำลัง เอ่อ กำลังแรงนะคะ บอกว่าร้านกาแฟขนมปังนี้อยู่แค่ปากซอยอ่ะ ความหมายของมันคืออยู่ใกล้แค่นี้เองอ่ะ แต่หลายคนก็ไปตีความให้มันมีปัญหายุ่งยากอะนะ ป้าขอเน้นค่ะ คนไทยอ่ะใช้วลีว่า ร้านอยู่แค่ปากซอยที่นั่นที่นี่อยู่แค่ปากซอยอ่ะมันเน้นให้รู้ว่ามันไปง่ายมันใกล้แค่นี้นะคะไม่ได้มีความหมายเป็นนัยยะอย่างอื่นนะคะ ร้านนี้ป้าเน้นอีกทีอยู่แค่ปากซอยบ้านป้าจริงๆเลยค่ะ
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องท่า เรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป